หล่อเรียกพ่อเลยนะเนี่ย กับ 5 ผู้นำที่หน้าตาดีระดับโลก จะมีพิธาหรือเปล่า ไปดูกัน จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีจากแคนาดา นักการเมืองขวัญใจมหาชนที่ติดอันดับเรื่องความหล่อในทุกสำนัก กับจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีวัย 51 ปี จากพรรคเสรีนิยมแห่งแคนาดา นี่คือนักการเมืองที่ได้รับการ search ผ่าน Google มากที่สุดในโลก ทรูโดมีดวงตาสีฟ้า และรอยยิ้มที่ชวนหลงใหลแบบสุดๆ โดยนอกจากความหล่อแล้ว วิสัยทัศน์และการแสดงออกต่างๆของเขา ก็ทำให้สื่อทั่วโลกยกย่องเขา ให้เป็นนักการเมืองที่ฉีกกรอบความคิดแบบเดิมๆ โดยเน้นการแสดงออกอย่างอ่อนโยนและไม่แข็งกระด้างทำให้สาวๆเกือบครึ่งโลก ต่างเทใจให้กับผู้นำคนนี้แบบไม่ยากเลย เอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีจากฝรั่งเศส นักการเมืองหนุ่มหัวสมัยใหม่วัย 39 ปี จากพรรคอองมาร์ชที่อาศัยความมีเสน่ห์ พลัง และความเชื่อของตัวเอง พาเขาก้าวขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีที่อายุน้อยที่สุดในฝรั่งเศส มาครงมีบุคลิกที่โดดเด่นอย่างมาก ประกอบกับเป็นคนรุ่นใหม่ทำให้มาครงได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนอย่างล้นหลาม โดยมีคนพูดถึงเขาในสารคดี ว่าด้วยเรื่องประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนใหม่ว่า ผู้ชายคนนี้มีวิธีหว่านเสน่ห์ทำให้เขาคว้าเก้าอี้ประธานาธิบดีมาครองได้นั่นเอง สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก พระมหากษัตริย์ และหัวหน้ารัฐบาลจากภูฏาน นี่คือความหล่อแบบฟ้าประทานชัดๆกับผู้นำที่มีรูปลักษณ์งดงาม และเป็นที่รักของประชาชนชาวภูฏาน กับสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกวัย 43 ปี โดยท่านมีใบหน้าที่โดดเด่นตั้งแต่เด็ก มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนอย่างมาก ในทางการเมือง ท่านก็สามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นเอกภาพ เสถียรภาพ ทั้งยังวางตัวอย่างเป็นกันเองในหมู่ประชาชน สร้างความประทับใจแก่ประชาชนอย่างมากเลยทีเดียว โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีจากยูเครน นี่คือผู้นำที่คุณอาจจดจำเขาจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่เห็นอย่างเงี้ยเขาก็ติดอันดับความหล่อเหมือนกัน กับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีคนที่ 6 ของยูเครน ที่ถูกสาวๆพูดถึงความหล่อผ่านคลิปปลุกใจมากมายใน TikTok โดยเซเลนสกี้เคยเป็นนักแสดงในซีรีส์ตลกเสียดสีอย่าง Servant of the People โดยเขาเล่นเป็นประธานาธิบดีในเรื่องนี้ ก่อนที่วันเวลาจะนำพาเขาขึ้นไปเป็นผู้นำของประเทศจริงๆ และเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอีกด้วย ปลุกใจซะขนาดเนี้ยก็ไม่แปลกหรอกถ้าสาวๆจะหลงกันนะ เปโดร ซานเชส นายกรัฐมนตรีจากสเปน นี่คือผู้นำที่ได้รับฉายาว่าเป็น Mister Handsome หรือนายกหน้าหล่อ กับเปโดร ซานเชส นายกรัฐมนตรีวัย 51 ปี จากพรรคแรงงานสังคมนิยมสเปน โดยซานเชสมีใบหน้าอันทรงเสน่ห์ตั้งแต่สมัยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัย ก่อนจะตัดสินใจหันมาลงเล่นการเมืองตั้งแต่ปี 2004 และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จในปี 2018 ซานเชสถือเป็นผู้นำสมัยใหม่ที่ไม่นับถือศาสนา ไม่ศรัทธาในพระเจ้า ทำให้เขาเป็นผู้นำคนแรกที่เข้าพิธีสาบานตน โดยปราศจากคัมภีร์ไบเบิลอีกด้วย ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ